อ้อพี่ฤทธิ์พี่อ่ำไปไหนเสียล่ะ
อยู่บ้านโน้นแน่
อ้อบ้านผู้ใหญ่ขาวนะหรืออาการผู้ใหญ่ขาวน่ะเป็นยังไงบ้าง
เห็นจะไม่พ้นคืนนี้ละลอน
อาการหนักอย่างนั้นเชียวหรือ พี่อ่ำก็ช่างดีเสียจริงๆพอหมดธุระปะปังยังอุตส่าห์ไปนั่งดูแลผู้ใหญ่ขาว
นั่นแหละหล่อนก็ถือว่าเอาบุญ ลูกผู้ใหญ่ขาวอายุรุ่นราวคราวเดียวกับไอเอมของฉันเคยเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เล็กๆไอเอมก็ยังไม่รู้ว่าไอแย้มมันตายเสียแล้วฉันก็ไม่ได้ส่งข่าวไปให้ทราบเลยไอเอมรักไอแย้มมาก
นี่ลูกพี่ยังไม่ตอบจดหมายหรือ
ยัง
บางทีมันจะไม่ได้มันมันจะไม่ได้อยู่ที่เก่ากระมัง
นั่นแหละฉันก็ไม่รู้สิเคยเขียนหนังสือมาสงกรานต์ทุกปีปีนี้หายเงียบไปเชียว
บางทีมันจะมีธุระกระมังบางทีมันจะทำมาค้าขึ้นแล้วนะพี่
ตั้งแต่เอมไปก็เกือบสิบสองปีแล้ว
อะไรยังดูจำได้อยู่เหมือนกัน
เวลานั้นมันอายุได้สิบแปดปีมันพูดว่าไม่ช้ามันจะรวยกลับมาบ้านแล้วพากันได้ความสุขต่อไป
แหมไอเอ็มก็สามสิบแล้วสิเมื่อไหร่จะกลับบ้านล่ะ
ฉันบอกให้มันกลับมาบ้านหนังสือฉบับนั้นมันยังไม่ได้ตอบกลับมาเลยทั้งพ่อทั้งฉันก็แก่ลงแล้วอยากพบลูกจริงๆนะแม่ดีฉันอยากให้มันกลับมาบ้าน รู้รู้สึกเปลี่ยวอกเปลี่ยวใจเสียจริงๆเชียว
เอามือพี่แกบอกให้มันกลับมาแล้วมันก็คงจะอยากกลับอยู่ดอกเว้นเสียแต่ว่ามันจะจนซะเหลือเกินจนจนไม่สามารถกลับมาได้นั่นแหละก็จนใจอยู่
ข้อนั้นฉันได้นึกไว้แล้วก็พอเก็บเล็กผสมน้อยไว้หวังจะได้ส่งเงินไปให้มันถ้าพอเก็บได้พอก็จะได้ส่งไป แล้วมันจะได้กลับมาบ้าน เชื่อหน่อยไม่ดีการที่ได้ลูกกลับมาบ้านดีเสียยิ่งกว่าได้สมบัติอะไรอะไรทั้งหมดฉันก็แก่ลงแล้วก็ยิ่งรู้สึกเปลี่ยวอกเปลี่ยวใจหนักขึ้นนะรอน
ฉันเองอ่ะก็เห็นใจพี่
ทั้งฉันทั้งพี่หลอน มันก็หลงหลงลืมลืมมันนึกถึงแต่อะไรอะไรเมื่อครั้งที่ลูกยังอยู่ที่บ้าน ทั้งพ่อทั้งฉันเมื่อเอมเกิดนะทั้งพ่อทั้งฉันก็ไม่ใช่รุ่นหนุ่มรุ่น สาวกันแล้วอยู่ด้วยกันก็เป็นนาน มีลูกกี่คนกี่คนก็ตายเสียหมด ก็เหลือแต่เอมนั่นแหละ
ฉันน่ะยังจำได้ดีว่าดีอกดีใจกันอย่างไรบ้าง
หล่อนเอ้ยหล่อน นึกไปก็นานเสียจริงๆ มีแต่นั่งชะเง้อคอยเร็วทุกคืนทุกวัน ฉันก็นึกนึกฝันไปว่าในไม่ช้าไอเอมจะวิ่งถลำมาเหมือนแต่ก่อน
เมื่อตอนเด็กๆน่ะน่ารักกันจริงๆ
นั่นสิหล่อน นึกไปเมื่อถึงนึกถึงเมื่อตอนเด็กๆ กลางคืนกลางคืนพอจะนอน ก็นึกถึงไอเอมว่ายังอยู่ในในเป คอยเอียงหูฟังว่ามันจะกระดิกกระเดี้ยวตัวหรือไม่ พอนอนนอนก็ฝันไปว่าได้ยินเสียงมันร้องทำเราผวาตกใจตื่น พ่อแกก็นึกถึงได้แต่ตอนมันตอนโตเสียแล้ว แต่ฉันนี่สิ นึกถึงว่ามันยังแดงๆอยู่
ที่จริงไอเอไม่ควรจะไปเลยเสียทีเดียว
มันไปเพราะมันตั้งใจจะช่วยพ่อแม่มัน เวลานั้นมันกำลังนุ่นหนุ่ม มันเชื่อตัวมัน
ก็เมื่อไหร่จะมีเงินพอส่งไปให้มันล่ะ
ถ้าข่าวนานๆสักสามปีเห็นจะพอ
อ๋ออย่างนี้เองหรือพี่ถึงได้อดออมนะ
ฉันก็ไม่เดือดร้อนอะไร พ่อแกก็ไม่เดือดร้อนอะไร เนี่ยฉันต้องไปเยี่ยมผู้ใหญ่ขาวเสียหน่อย
พี่ไปเถอะฉันจะเฝ้าเรือนให้ แล้วเมื่อไหร่พี่อ่ำจะกลับล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก็คงมา หล่อนอยู่กินข้าวเย็นด้วยกันเถอะ ฉันแกงต้มโคงไว้หม้อหนึ่ง หมายจะได้เอาไปให้ผู้ใหญ่ขาวได้กิน ถ้าแกพอจะกินได้
ฉันต้องกลับบ้านนะพี่ต้องกลับไปคดข้าวให้ผัวฉัน แต่แต่เอาเถอะฉันจะอยู่คอยพบพี่อ่ำสักประเดี๋ยวหนึ่งพี่ไปเถอะฉันจะเฝ้าเรือนให้
ดีละจ้า แล้วนี่แน่ ถ้าพบพี่อ่ำอย่าพูดเรื่องที่เราพูดขึ้นกันนะจ๊ะ
เออ อ้อพี่ฤทธิ์ฉันตักแกงไว้ให้แล้วล่ะ อ๋อ เอ๊ะนั่นใครมองมาแต่ไหนนั่นมองหาอะไร
นี่อยู่ไหนกันล่ะ
ถามถึงใครล่ะจ๊ะ
อาอาดีไม่ใช่ลือ
เอ๊ะอะไรกัน อุ้ยตายจริงไอเอมไอเอมนะเอง อันนี้อันนี้จังอันนี้จาอาเองก็จำเองไม่ได้
ใช่ละค่ะอาเนี่ยแหละไอเอมหลานอาล่ะ
ข้าจะต้องรีบไปบอกแม่เจ้า
เดี๋ยวก่อนอาพ่อแม่แกสบายดีอยู่ลือ
ถามถึงเองอยู่บ่นถึงเองอยู่เสมอ อ๋อหมู่นี้แกก่อน <laughs> หมู่นี้แกแก่ลงมาก ทำไมเองถึงไม่มีหนังสือมา
ฉันคิดว่าสู้มาด้วยตัวเองไม่ได้ ฉันอยากมาโดยไม่ให้พ่อแม่แกรู้ตัว อยากจะรู้ว่าแกจะมีแกจะดีใจอย่างไรบ้าง
ก็เมื่อเองจะมีหนังสือมาแล้วก็ไม่ต้องบอกว่าจะมาก็ได้ แต่การที่เองไม่มีหนังสือมาน่ะ มันทำให้พ่อแม่เขาพากันวิตกกังวลว่าจะเกิดเหตุอันใดขึ้น แต่เอาเถอะฉันจะไปตามแม่เจ้ามา เขาอยู่กับเพื่อนบ้านข้างบ้านนี่เอง
อย่าเพ้อเลยอาค่อยๆบอกให้รู้ตัวเห็นจะดีกว่า
ก็จริงล่ะหลาน เองพูดถูก แม่เองน่ะหมู่นี้ลมจับอยู่บ่อยๆ ถ้าบอกพรวดพลาดไปเดี๋ยวจะทำให้ลมจับได้ อ๋อแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
ฉันนึกออกแล้ว แต่ไม่คิดว่าจะได้มาเจออาที่นี่คนเดียว แต่เมื่ออามาอยู่ที่นี่ก็ดีแล้ว เราจะได้ช่วยกัน ฉันจะบอกพ่อแม่ว่าฉันเป็นคนเดินทางมาจากบางกอกมาขอพักอาศัยอยู่ที่นี่สักคืนหนึ่ง เพราะฝนตกหนักเดินทางได้ลำบาก พรุ่งนี้ฉันก็จะโกนหนวดเคราเสียให้หน้าเกลี้ยงเกลา พอรุ่งเช้าฉันก็จะไปกินข้าวกับพ่อแม่ แกแลๆดูฉันแกคงจะจำฉันได้ขึ้นบ้าง
นี่เขาคงจัดให้เองนอนห้องเก่าของเองนั่นแหละ
ไหนห้องต้นมะขามนั่นน่ะลือ ก็ดีนะสิ นี่อา เนี่ยจดหมายที่พ่อกับแม่แกส่งไปหาฉันเมื่อครั้งสุดท้ายนี่ เมื่อตอนที่ฉันคิดจะมาอยู่บ้านเมื่อเดือนสองเดือนนี่เอง แต่ว่าฉันยังไม่ได้ตอบมา
นี่เองจะกลับมาอยู่เองแล้วหรือ
ก็ใช่นะสิอา ฉันมี นี่อาในเนี้ยในเข็มขัดเนี้ยฉันมีเงินมากพอที่สามารถอยู่ได้สามคนเชียวล่ะ ฉันเก่งไหมล่ะ
ดูราวกับเรื่องนิทาน อันนี้นี่แหละหลานชาย เองหัวเราะเหมือนเมื่อก่อนก่อน ถึงอาไม่เห็นว่าใคร อาได้ยินเสียงหัวเราะ อาเองก็จำได้ว่าใคร
ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ฉันต้องกลั้นหัวเราะไปซะแล้วล่ะ คืนนี้ฉันเห็นจะเข้านอนแต่หัวค่ำ ความจริงเดินทางมาก็ออกจะเหน็ดเหนื่อย
ส่วนตัวฉันน่ะ คงนอนไม่ใครจะหลับดอก ต้องคิดถึงวันพรุ่งนี้อยู่ร่ำไป
บางทีพ่อแม่อาจจะจำฉันได้แต่คืนนี้เสียกระมัง
โอ้ยตาหูไม่ค่อยจะดีดอกน่ะ
เออ แล้วแกจะพูดถึงเรื่อง เรื่องเจ้าเอมไหม
พูดเป็นแน่ละ แต่คงจะไม่มากนะ เพราะพ่อแม่เองน่ะ ต่างปิดกันว่าคิดถึงเอง จูๆเนี่ยข้าได้ยินเสียงแม่เองมาแล้ว ขาวมันน่าสงสาร
โอ้ยมันเจ็บมากอยู่
ฉันก็ไปดูมันอีกทีนึง
เห็นจะไม่ถึงรุ่งละลอน
อนิจจังอนิจจา ผมหงอกเสียมากแล้ว
นั่นใครกันละจ๊ะ
คนเขาเดินทางมาทางนี้จะมาค้าขายเรืออะไรก็ไม่ทราบ เขาว่าจะขอพักอยู่สักคืนนึง เขากลัวฝน แต่เขาคงจะให้ค่าป่วยการ
ที่นี่ก็ไม่มีที่จะให้นอน
ห้องไอเอ็ม
ก็สำหรับไอเอมนอน
ถ้าเขาจะให้ค่าป่วยการ ก็พอทุนทุนเงินที่เรากำลังเก็บเขียนกันนะ
อ๋ออย่างนั้นก็ดี จะอาศัยที่นี่ก็ตามใจเถอะ
ขอบใจจ้ะลุง
พ่อเนี่ยเขามาจากบางกอก
อ๋อ อย่างนั้นหรือ จะอาศัยที่นี่ก็ตามใจเถอะพ่อ
เอาเสื้อหมวกแขวนไว้ที่ตะปูเสียเถอะพ่อ
พี่ฤทธิ์ฉันต้องลาที พรุ่งนี้ฉันจะมาใหม่ จะมาหาไอ้ เอ้ย มาฟังอาการที่ไหล่ขาว ลาทีนะพ่ออาม ลาทีนะพ่อคุณ
แม่ฤทธิ์ดูกรุบกริบยังไงอยู่
อ๋อ แม่ลิศลกแม่ลิศแม่ดียกสำรับมาให้ไว้แล้ว เชิญมาจะกินเถอะพ่อ ยิ่งไม่มีอะไรดีๆกินอยู่
แกงนั้นกลิ่นดีนะคะป้า แหมรสแกงนี้ดีทีเดียว ป้าฝีมือดีจริงๆ
วันนี้ฉันตั้งใจแกงให้ดีหน่อย ผู้ใหญ่ขาวเพื่อนบ้านฉันแกเจ็บมาก หวังว่าจะแกจะได้พอกินได้
ผู้ใหญ่ขาวเจ็บมากเลย
จ้า เจ็บมากอยู่ พ่อรู้จักผู้ใหญ่ขาวด้วยหรือ
ก็เคยได้ยินบ้าง แกมีลูกชายชื่อแย้มใช่ไหม
ลูกแกตายเสียแล้ว
โอ้ อนิจจัง พ่อแย้มน่ะตายนานแล้วลือ
สักหกปีแล้วล่ะจ้ะ ไม่กินอีกหรือจ๊ะ
ฉันอิ่มแล้ว
เออ พ่อเดินทางมาไกลเลยวันนี้
ตั้งแต่เช้าจ้ะ ฉันเดินทางมาจากบางกอก
อ๋อ เห็นจะเคยเที่ยวตามแถบนี้อยู่แล้วละกระมัง
เคยมาครั้งหนึ่งเมื่อตอนฉันยังเด็ก
ที่บางกอกเป็นยังไงบ้างหรือจ๊ะ คนหนุ่มหากินเป็นยังไง
ก็ได้ดอก แต่ไม่สู้จะสบายนัก คนบางกอกจนตรอกๆถมๆไป แล้วแต่บุญแต่กรรม บางคนเคราะห์ดี บางคนเคราะห์ร้าย คนที่บางกอกต้องทำงานหนักเพื่อจะได้มีโอกาสกลับบ้าน
อ๋อ กลับบ้าน
จริง ฉันพอจะเข้าใจได้
ฉันมีลูกชายอยู่คนหนึ่งอยู่ที่บางกอก
อ้อ ไปอยู่นานแล้วลือ
จ้ะ สองปี
อ้อ นานอยู่
จริงพ่อคุณนานจริงๆ
บางทีเขาจวนจะกลับบ้านเสียแล้วกระมัง
บางที
บางทีเขาอาจจะมาไม่ให้พ่อแม่รู้ตัว บางทีเขาอาจจะโผล่มาแล้วมาบอกว่า แม่ฉันกลับมาแล้ว แต่อย่างนั้นคงไม่ดีเสียกระมังป้า
ชอบกลเลยจ้ะ ฉันฟังดูแล้วก็ทำให้ใจเต้นตึกตักอยู่เลย ฉันมันแก่แล้วนะพ่อ
ถ้าอย่างนั้นเห็นทีเจ้าลูกชายต้องค่อยๆบอกให้รู้ตัว จะผลุนผลันเข้ามาไม่ได้ เห็นทีฉันต้องไปนอนเสียทีเดินทางมาออกจะเหนื่อย
จะต้องประสงค์อะไรอีกไหมพ่อ
อ้อ ถ้าได้มีดโกนสักเล่มเสียจะดี ฉันจะโกนหนวดให้หน้าตาดูเกลี้ยงเกลาเสียหน่อย บางทีลุงกับป้าอาจจะเห็นฉันเป็นคนละคนก็ได้
มีดโกนฉันก็เผอิญไม่มี พอก่อนนะ
อย่าเพิ่งเลยลุง ฝนตกอยู่
รอสักหน่อยนะพ่อคุณ
นี่ ก็เห็นจะมีแต่มีดนี่ ถ้าลับให้คมเสียหน่อยก็พอจะใช้ได้ เดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอกโน่นก่อนนะ
อย่าเพิ่งเลยลุง ฝนตกอยู่
ไม่เป็นไร ยังไงฉันต้องไปบ้านผู้ใหญ่ขาวอยู่แล้ว
ห้องนั้นแหละจ้ะ พ่อนอนห้องนั้นแหละ
ฉันไม่เห็นป้าไปจัดแจงตระเตรียมอะไรเลย
ห้องนั้น ไอเอ็มห้องลูกชายฉันจัดไว้พร้อมเสมอ
ตั้งคอยท่าไว้ตั้งสิบสองปีเชียวลือ
ฉันฉันตั้งใจว่าวันแรกที่ลูกฉันได้กลับมาบ้านจะได้นอนสบายละจ้ะ
ก็เมื่อไหร่เขาจะกลับล่ะ
ถ้าเขามีเงินเขาก็คงกลับ ฉันกับผัวก็กำลังเก็บเล็กผสมน้อยไว้ หวังจะได้ส่งเงินไปให้ลูกชาย ที่พ่อจะมาว่าลูกชายฉันตกทุกข์ได้ยากที่บางกอกลือ
เปล่าเลย ฉันเห็นว่าลูกของลุงกับป้าอาจจะกลับบ้านมาแล้วก็ได้ นี่เริ่มเก็บเล็กผสมน้อยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะคะ
สักปีหนึ่งได้แล้วเลยยะ ถึงอย่างนี้ ถึงไม่ได้มีของอะไรดีๆให้แขกเหรื่อเขากิน แต่ที่นอนสบายนะจ๊ะ
ถ้าอย่างนี้ป้าต้องอดอดอยากๆอย่างนั้นสิ
โอ๊ย ฉันไม่เดือดร้อนอะไร ฉันอยากพบหน้าลูก
สู้ๆสงสารจริงๆ
โอ้ เปื่อนขาว ไม่น่าเลย เปื่อนขาวจบแล้ว
อันนี้จ้าอันนี้จ้า
นี่จะมีดคมกริบเชียว
ดีแล้วลุง เห็นทีฉันต้องขอตัวไปนอนก่อน เดินทางมาเหนื่อยจัง ลูกของลุงกับป้าบางทีอาจจะมาเร็วๆนี้ก็ได้นะ บางทีอาจจะเป็นพรุ่งนี้
บางที
นั่นแหละตา ไอเราก็เก็บเล็ก เก็บเล็กผสมน้อยไว้ทุกวัน วันละก็ไม่ไม่ได้กี่มากน้อย แล้วเมื่อไหร่จะได้ส่งเงินไปให้ไอ้ลูกชายล่ะ
ในการที่ฉันยอมให้พ่อนอนในห้องลูกชายฉัน ก็เพราะเห็นว่าพ่อคงจะเห็นแก่คนแก่บ้างนะ
ข้อนั้นลุงอย่าวิตกเลย ฉันเอาใจช่วย ฉันอยากให้ลูกของลุงกับป้ากลับบ้านได้เร็ว ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี นี่แน่ ในเนี้ยมีเงินและทองมากพอที่จะทำให้ลูกลุงของป้ากลับบ้าน กลับบ้านโดยไม่ต้องจากบ้านไปอีกเลย ดูสิบางกอกทำให้ฉันมั่งคั่งมากเพียงใด บางทีลูกของลุงกับป้าอาจจะเคราะห์ดีเหมือนฉันก็ได้นะ
เอ๊ะ ก็นั่นพ่อไม่นึกหวาดหวั่นบ้างหรือไงที่มีเงินมาก
ไหน หวาดหวั่นอะไรกัน เข็มขัดนี่ฉันติดตัวไปทั้งกลางวันกลางคืน ในนี้มีเงินและของที่ฉันพอใจ เมื่อไหร่ที่ฉันคิดว่าอันตราย ฉันก็จะเอาปืนวางไว้ข้างหมอน แต่ว่าในบ้านนี้ไม่ต้องกลัวเลย ฉันไปนอนละ
เดี๋ยวไม่เอาตะเกียงไปด้วยหรือจ๊ะ
อ้อ ก็ป้าไม่ต้องอยู่มืดๆเลย
ในเรือมีอีกดวงหนึ่งจ้ะ
งั้นก็ดีล่ะ แต่คืนนี้ฉันคงไม่ได้จุดเท่าไหร่ ฉันอาจจะนอนเสียแต่หัวค่ำ เดินทางมาก็ออกจะเหน็ดเหนื่อย พรุ่งนี้ค่อยพบกันใหม่นะคะ
ไปฉันไปปิดประตูให้นะ
อะไร
เออข้ายังไม่ได้พูดอะไรสักคำหนึ่ง
เอ๊ะพ่อคนนั้นเขาลืมมีดไว้นี่ เดี๋ยวฉันจะเอาไปให้เขาเสียหน่อย อ้าวเขาดับไฟแล้ว
ไหนข้าดูทีเถอะ หลับแล้ว หายใจเรื่อยอยู่
อย่าไปกวนเขาเลย แหมมีดนี่คมจริงๆนะ ไปนอนเถอะเรา
ก็บอกแล้วว่าให้ระวังระวัง เอามีดมาทิ้งที่นี่ไว้ทำไมไม่รู้ละ เออ ที่จริงก็คมพอที่จะ นี่แน่ ไอเอ็มจะกลับมาบ้านแล้วนะ
อ๋อไอเอมได้กลับมาแล้ว
ได้ยินไหม เขาว่ามีเงินมากพอ
อืม เดี๋ยวก่อนแม่ดีรู้นะว่ามันมาอยู่ที่นี่
ตามธรรมดา คนเดินทางมักออกแต่เช้านะแม่นิด
เออ นอนที่นอนลูกเรา หนุนหมอนลูกเรา และได้ยินเสียงหัวเราะเมื่อตะกี้ไหม
ลูกเราจะกลับมาบ้านแล้วนะ
อืม
ไม่ได้กระดิกกระเดี่ยเลย
ไม่ร้องเสียแต่คำเดียว
รอให้เดือนตกเสียหน่อยเถอะค่อยเอาไป
เสียมอยู่ไหน
ใต้ถุน รอให้เดือนตกก่อนเถอะ
ต้องรออีกหรือฉันจะเขียนหนังสือไปหาไอ้เอมลูกชายฉัน ว่าแต่มีเงินสักเท่าไหร่ล่ะ จะได้บอกว่าส่งไปเท่าไหร่
มากอยู่ มากอยู่ เอ๊ะ นั่นอะไร
เขาบอกว่ามีทั้งเงินทั้งของอื่นๆ ว่าแต่เงินน่ะสักเท่าไหร่
เอ๊ะ นี่อะไร
อะไร
นี่หนังสือที่เรามีไปถึงลูกนี่แม่ลิศ
ไอเอ็ม ไอเอ็ม ไอเอ็ม